เต้นระบำไปที โอ้โหวายอย่างนี้ สวยงามไม้แรกมา422 บาทเลยครับคนดูอุ้ยเอาเรื่องคนดู มาครับได้ทุนแล้วขอขึ้นเบ็ด10เลยละกันนะคนดู รออะไร จังหวะมันมาครับ สวยงาม โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็พบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับคนดูและเกมในวันนี้ผมพามาอยู่ในเกม ค่าย PG นะครับส่วนในวันนี้พกมา50 บาทเช่นเคยนะครับคนดู จะเริ่มไต่ที่เบ็ด5ที่คนดูดูเลยแล้วกันนะครับ มาครับสาวบาหรียังไง เต้นระบำไปที โอ้โหวายอย่างนี้ สวยงามไม้แรกมา422 บาทเลยครับคนดูอุ้ยเอาเรื่องคนดู มาครับได้ทุนแล้วขอขึ้นเบ็ด10เลยละกันนะคนดู รออะไร จังหวะมันมาครับ สวยงาม โอ้จากน้อยเกิน จากน้อยเกินคนดู เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับผมกันเช่นเคยนะ แจกหรือเปล่า ไอ้หนู อย่าแหลกพี่ลี่ อุ๊ย ตัวแพง อู้แต่คูณ2อะคนดู โอ้โห 1,208 บาทครับคนดู ก็ได้เรื่องอยู่ครับ เอาเรื่องเครื่องติดคนดู มาครับเอาไป30หมุนเลยคนดูจังหวะนี้นะ30หมุนเลยนะคนดูก็คิดเอาละกัน แค่นั้นเลยมาโดดเลย เต้นระบำไปทีโอ้โหสวยงามครับมาถูกจังหวะพอดีเลยคนดูมาครับขอคูณหนักๆอุ้ย ไวเกิน700 บาทครับคนดู อ๋อโห โอ้โห อุ๊ยมาอีกแล้วคนดูคูณ2ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะคนดู 1,000 บาท เอาเรื่อง แจกทีมี500ครับอุ้ย ตัวแพงครับคนดู300คูณ2 600 บาทครับคนดู คูณไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคนดู มาอีก เต้นระบำโอ้โหไม่เต้นนะคนดูหลอกผมอีกแล้ว โอ้แต่ได้อยู่ครับคนดู สวยงาม600 บาทมาเรื่อยๆเลยนะครับคนดู เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง โดด ไม่เต้นระบำเลยครับคนดู เต้นให้หน่อยก็ไม่ได้อะคนดูเกินไปไหมวัยรุ่นบางทีอะ โอ้มา สวยงาม422 บาทครับคุณดู ทั้งหมด844 บาท ได้อยู่นะคนดูได้อยู่บอกเลย ยังไงก็ปังครับ มา สวยงามเต้นระบำไปทีดิคนดู โอ้โหแป๊บเดียว 5,000 แล้วครับคนดู เอาเรื่องมาดิตัวแพง ขอสักทีตัวแพง โอ้แจกน้อยเกิน 1,040 บาท โอ้โห แต่ก็ได้อยู่ครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับคนดู มาดี มาดี สวยงามคนดู 1,000 บาทครับ วิมาดี เอาดีคนดู โอ้โห อุ้ย โอ้ยคนดู วายเต็มหน้า 2,000 บาทเลยครับคนดู โอ้โห 9,000 ไปแล้วครับ ฟู่ มา เต้นระบำให้อีกหน่อยเต้นระบำ สวยงาม มาอีกดิคูณ15คูณ15มา คูณ15โอ้โหแจกให้คูณ10เองอะคนดู900 บาทเลยครับ โอ้ก็ได้อยู่นะคนดู มา เต้นระบำให้อีกหน่อยสักทีอุ้ยตัวแพง อู้500คูณ2โอ้แต่คูณน้อยจัดเลยคนดู 1,008 บาทนะครับคนดู ก็เอาเรื่องอยู่ครับบางทีอ่ะคนดู สวยงาม เท่าไหร่500 บาทครับ มาครับมาครับ มาครับวัยรุ่นโอเคครับคนดูสวยงามตามท้องเรื่องครับวันนี้โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะคนดูส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้าด้วยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.